การไฟฟ้านครหลวงมีการประเมินผู้ใช้ไฟฟ้าฟรีนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจะปรับตัวลดลงถึง50%นะคะ หลังจากที่รัฐบาลนั้นมีการกำหนดเงื่อนไข จะช่วยเฉพาะผู้ที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์เท่านั้น และเงื่อนไขใหม่นี้นะคะ ก็จะช่วยลดภาระของรัฐเหลือเพียงแค่ 30 ล้านบาทต่อเดือน จากเดิมที่อยู่ที่ 90 ล้านบาทต่อเดือนค่ะ นายอาทร สินสวัสดิ์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.บอกว่าหลังจากคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติได้กำหนดเงื่อนไขสำหรับผู้มีสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีถาวรต้องติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์และใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือนเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์ทำให้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2554 เป็นต้นไป ปริมาณผู้ใช้ไฟฟ้าฟรีจะลดลงถึง50%จาก 500,000 รายเหลือเพียงแค่ 250,000 รายเท่านั้นคิดเป็นมูลค่า 30 ล้านบาทต่อเดือนจากเดิม 90 ล้านบาทต่อเดือน
ผู้ใช้ไฟทุกรายเนี่ย ก็จะได้ลด ค่าไฟในส่วนของ FT 6 สตางค์นั่นหมายถึงว่า ผู้ใช้ไฟประเภทต่างๆเมื่อกี้ที่สนับสนุนนั้นเนี่ยสนับสนุนเพียง 6 สตางค์ นะครับนี่คือรายละเอียด ทีนี้ประเด็นถามว่าคนที่มิเตอร์ใหญ่กว่านั้นทำอย่างไร ในกติกาที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยระบุนั้นเนี่ยไม่ให้ นั่นหมายถึงว่าคนที่เครื่องวัดขนาด 15 แอมป์ แต่ใช้ไฟไม่ถึง 90 หน่วยอันนี้ไม่ได้รับการสนับสนุน ไม่สามารถจะเอาเงินหน่วยหรือค่าไฟฟ้าตรงนั้นเนี่ยไปฝากไว้ที่กับ ผู้ใช้ไฟอื่นได้ครับ 250,000 รายตอนนี้เนี่ยก็คือ 90 หน่วยที่มีเครื่องวัด 5 แอมป์ นะครับ30 ล้านบาทต่อเดือน
นายอาทรยังได้ชี้แจงความคืบหน้าในการพัฒนาระบบจำหน่ายไฟฟ้าตามเส้นทางรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน โดยเปลี่ยนจากระบบสายป้อนอากาศมาเป็นสายป้อนใต้ดิน ที่ผ่านมาได้ดำเนินการแล้ว 3 โครงการคือ พหลโยธิน พญาไทและสุขุมวิท คาดว่าจะนำสายป้อนใต้ดินครอบคลุมทุกพื้นที่ภายใน 15 ปี โดยทางผู้ว่าการกฟน.บอกว่าผลจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าเทียบกับปีก่อนลดลง 3.5% เพราะอุณหภูมิที่ลดต่ำลงในช่วงต้นปีประมาณ 3 องศาเซลเซียส จากภาวะปกติ รวมทั้งการลดลงของการผลิตในภาคอุตสาหกรรม ที่มีผลกระทบจากปัญหาภัยพิบัติในญี่ปุ่นทำให้รายได้รวมครึ่งปีแรกของกฟน.อยู่ที่ 7.43 หมื่นล้านบาท ลดลง 10% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่ 3.6 พันล้านบาท จากจำหน่ายไฟฟ้า 2.1 หมื่นล้านหน่วย โดยเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่มีปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดคือ 7,898 ล้านหน่วย เพราะช่วงที่มีอากาศร้อน และคาดว่ากำไรสุทธิทั้งปีจะอยู่ที่ 6.1 พันล้านบาท แต่ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้กำหนดให้กฟน.ต้องคืนรายได้ค่าไฟฟ้าของปี 2551 ถึง 2553 ด้วยการปรับลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชนผ่านค่า FT ในช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคม 2554 ประมาณ 6 สตางค์ต่อหน่วย คิดเป็นวงเงินประมาณ 2,000 ล้านบาท ส่งผลให้กฟน.มีกำไรสุทธิลดลงเหลือ 4.1 พันล้านบาทค่ะ